สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิดไทยมุก บทเรียนออนไลน์แบบเปิดที่จะช่วยให้ทุกท่านได้พัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับ ในวันนี้นะครับรายวิชาพลวัตการเรียนรู้กับการสร้างค่านิยม เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรออนจรีณ ตะกั่วทุ่ง จากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต มาเป็นผู้ให้ความรู้และให้คำแนะนำดีๆกับเราในวันนี้ครับ อาจารย์สวัสดีครับ สำหรับคำถามนี้นะครับเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่าการสร้างค่านิยมในสังคมไทยที่เหมาะสมกับคนไทยนะครับควรจะมีแนวทางในการสร้างอย่างไรที่จะทำให้เกิดเป็นพลวัตและก็เกิดเป็นความยั่งยืนครับ
เรื่องของพลวัตการเรียนรู้เนี่ยจึงเป็นการมองนะคะภายในกลุ่ม นะคะภายในกลุ่มย่อยๆก่อนอย่าอย่าไปทำพลวัตการเรียนรู้เป็นกลุ่มใหญ่ทั้งองค์กรสั่งการพร้อมกันนะหรือโรงเรียนสั่งทั้งโรงเรียนอย่างเงี้ยให้คุณครูทุกคนเป็นมันจะเป็นอะไรที่เกิดยากมากนะงั้นพลวัตการเรียนรู้จึงเป็นการมองกระบวนการภายในกลุ่มการออกแบบภายในกลุ่มที่ประกอบไปด้วยสมาชิกนะคะจะกี่คนก็แล้วแต่แต่ต้องใหญ่ๆเกินไปมากเกินไปจน ผู้นำกลุ่มเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลนะคะมันก็อาจจะเบี่ยงเบนกันไปได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะสมาชิกที่ร่วมกันเนี่ยก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีขึ้นมาได้นะคะทำให้ ค่านิยมเนี่ยมันเกิดไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะ นำเสนอกระบวนการของพลวัตการเรียนรู้เนี่ยนะคะก็จะขอยกตัวอย่าง ขั้นตอนหลักๆที่สำคัญนะคะว่าที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเราจะเน้นการเรียนรู้เพราะพลวัตการเรียนรู้เพราะฉะนั้น ขั้นตอนที่สำคัญเนี่ยคือเราจะใช้หลักการของการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ
สำหรับในข้อนี้นะครับอยากจะให้ท่านอาจารย์นะครับช่วยอธิบายวิธีการออกแบบกระบวนการพลวัตการเรียนรู้นะครับที่จะเป็นประโยชน์กับบุคคลชุมชนและองค์กรครับ
ค่ะ เราคงต้องหาขั้นตอนก่อนนะคะเพราะว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยให้ ยั่งยืนนะให้เกิดขึ้นได้เนี่ยคงจะต้องเป็นระบบนะคะเพราะเนี่ยการจะเป็นระบบได้ก็ต้องมีการกำหนดขั้นตอนเพื่อจะนำไปออกแบบนะคะไม่ว่าจะออกแบบให้กับกลุ่มคนที่ไหนอย่างไรนะคะ อาจารย์ขอนำเสนอห้าขั้นตอนนะคะไม่ยากนะคะขั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นขั้นการกำหนดเป้าหมายการสร้างค่านิยม ที่พึงประสงค์ นะคะที่ต้องกำหนดก่อนเนี่ยก็เพราะว่า โจทย์เรื่องของค่านิยมในปัจจุบันเนี่ยนะคะเป็นโจทย์ใหญ่มากแล้วก็หลากหลายมากนั่นก็คือมีคนพยายามที่จะบอกนะคะว่าสังคมไทยคนไทยตอนนี้เนี่ยในยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยควรจะมีค่านิยมอะไรแบบไหนอย่างไรนะคะกลุ่มของเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มในองค์กรแบบไหนระดับไหนก็ตามเราควรจะมาตกลงกันก่อนนะคะซึ่งค่านิยมในกลุ่มในองค์กรคนเหล่านี้เนี่ยก็คงจะต้องสอดคล้องกับค่านิยมหลักขององค์กร ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่สำคัญว่าเอ๊ะแล้วองค์กรจะมาเปลี่ยนค่านิยมหลักไหมนะคะถามว่าค่านิยมหลักอยู่ที่ไหนบางทีดูง่ายมากดูตามเสื้อค่ะ นะคะว่าเขาเขียนคำอะไรกันไว้นะคำเหล่านั้นเนี่ยค่ะมันเป็นตัวบอกค่านิยมนะคะใช่ไหมในยุคนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเป็นคนในองค์กรกลุ่มต่างๆเนี่ยจะมาคิดค่านิยมนี่นั่นอะไรของตัวเองเนี่ยคงไม่ใช่ละคงจะต้องเป็นค่านิยมที่สอดคล้องนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับค่านิยมหลักขององค์กร มากำหนดกันก่อนค่ะว่าต้องการอะไร นะคะ ในกลุ่มของตนเองนะคะพอได้เป้าหมายที่เป็นค่านิยมที่ชัดเจนแล้วเนี่ย ก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าค่านิยมนั้นเนี่ยหมายถึงอะไร นะคะนี่ยังอยู่ในขั้นที่หนึ่งนะคะ กำหนดเป้าหมายแล้วก็มานิยามความหมายทำความเข้าใจกันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะไปคนละทิศคนละทางนะคะพอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็มาสู่ขั้นตอนที่สองก็คือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะคะเกี่ยวกับเรื่องของค่านิยม อย่างที่บอกอะค่ะว่าแม้เราจะกำหนดแม้เราจะบอกว่าค่านิยมของเราคืออะไรแล้วเนี่ยนะคะแล้วคนอื่นที่อื่นเนี่ยเขามีไหมค่านิยมแบบนี้นะคะเขาเขาคิดมาได้อย่างไร เขาดูแลค่านิยมที่ดีงามนี้ในกลุ่ม คนของเขาเนี่ยได้อย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับการไปหาความรู้นะคะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเกี่ยวกับค่านิยมนั้นนะคะ ขั้นที่สามนะคะเป็นการเรียนรู้จากฐานความรู้โดยเฉพาะจากกรณีศึกษา นะคะจะเห็นได้ว่า สิ่งที่เราควรจะเรียนรู้อย่างยิ่งเลยเนี่ยนะคะก็คือว่า เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมนะคะโดยกลุ่มคนต่างๆเนี่ยตามวาระตามโอกาสอะไรต่างๆนะคะ เราควรจะเข้าไปถึงฐานความรู้หรือแหล่งความรู้เหล่านี้เนี่ยนะคะแล้วไปเรียนรู้จากกรณีศึกษาต่างๆว่าคนในกลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยเมื่อเขาคิดอย่างนี้เขาเชื่ออย่างนี้เขามีค่านิยมอย่างนี้เขามีพฤติกรรมยังไงมันดีงามไหมหรือไม่ดีงามอย่างไรแบบไหนนะคะแล้วมันเกิดส่งผลอะไรยังไงนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ที่เปิดโลกทัศน์ของสมาชิกในกลุ่มนะคะแล้วเราก็เอาสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยนะคะ ขั้นที่สองขั้นที่สามเนี่ยกลับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มนะคะเอามายกระดับว่าเราจะทำตามอย่างนี้ไหมเราจะคิดตามอย่างนี้ไหมเราจะกำหนดเป็นพฤติกรรมนะคะของกลุ่มแบบนั้นแบบนี้ไหมนี่เป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อยกระดับแล้วก็ถ่ายทอดนะคะ พอได้ถึงตรงนี้เนี่ยเราเริ่มได้ภาพที่ชัดเจนละนะคะว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยถูกต้องไหมที่เรากำหนดถูกต้องไหม มาถึงขั้นที่ห้านะคะ คนจะคิดจะเชื่อจะทำตามเนี่ยนะคะหรือจะฝังค่านิยมไว้ในตัวได้เขาต้องมีความเชื่อและศรัทธา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีบทพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูก นะคะมันใช่ละมันเหมาะสมแล้วนะคะมันกระบวนการสร้างความเชื่อและศรัทธามันก็คือต้องมีการเอาเอาความคิดความเชื่อของเราค่านิยมของเราเนี่ยนะคะไปสู่พฤติกรรมให้ได้เพราะฉะนั้นความคิดความเชื่อมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในใน สมองที่เรากลั่นกรองมาแล้วก็ในหัวจิตหัวใจมันเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจนะค่านิยมเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเอาออกมาให้ได้กลายเป็นพฤติกรรมให้เห็นว่าถ้าเราคิดดีงามแบบนี้นะคะ แล้วเนี่ยมันไปส่งผลดีงามยังไงดังนี้ความเชื่อศรัทธามันจะเกิด แล้วก็ขยายผลนะคะไปสู่การปฏิบัติในการดำเนินชีวิตถ้าเราอยู่ในองค์กรเราก็ยึดค่านิยมนั้นแล้วก็เอาไปปฏิบัติมันคนในในองค์กรในสังคมเนี่ยก็จะได้แนวทาง ตัวอย่างที่ดีงามนะคะมันก็เชื่อว่าห้าขั้นตอนเนี่ยค่ะถ้าเราสามารถที่จะฝังมันเข้าไปได้เนี่ยให้มันเกิดเป็นวงจรของมันอย่างเป็นระบบ เกิดขึ้นหลายๆรอบนะคะมันก็จะช่วยทำให้องค์กรนั้นเนี่ยมีค่านิยมที่พึงประสงค์เกิดขึ้นได้ นะคะ
วันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้จากท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรจรี ณ ตะกั่วทุ่งเป็นอย่างมากนะครับ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรจรี ณ ตะกั่วทุ่งอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ อาจารย์ขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับไทยมุกตัวช่วยการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีครับ